สบายดีพี่น้อง ตอนเช้าๆมื้อนี้ก็มาบ้านโคกป้งมางานแจกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดบ่ใหญ่ดอกเฮ็ดพอเป็นแล้วพิธีก็แม่นเฮ็ดพอ มางานแจกพี่น้องเอ้ยโอ้ยรถไถมาข้างหลัง เขามาบ้านโคกป้งพี่น้องเนาะมางานแจกเพิ่น ก็เลยว่ามาโม่ มาโม่มางานแจก ก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องเก็บฝากไปผากอยู่แคมป์เซ่พี่น้องเซ่บางเหียงเนาะพี่น้องเนาะข้ามไปเพื่องพูนก็สิเป็นเบื้องบ้านไปขาวข้ามไปเบื้องนี้ก็สิเป็นบ้านพระขะ พี่น้องเนาะไปขาวก็เลยว่าพาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง บ้านโคกป้งพี่น้องก็เป็นบ้านนารามทงขึ้นบ้านนารามทงขึ้นว่าคุ้มโคกป้งบ้านนารามไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งเฮา เดี๋ยวมาฮอด หน้างานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวันเพิ่นยัง พุ่นละขึ้นมาโม่อยู่พุ่นละกองบุญพุ่นละพี่น้องว่างานแจกนี่เขาเฮ็ดกันแนวใดอยู่ฝั่งลาว ก็สิมีกองบุญกองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีคนมากหน้าหลายตาฮู้จักกันนั่นล่ะ อืมโอ้ยมีแต่สาวๆพี่น้องเฮ็ดกินนี่พี่พี่ทางนี้ <laughs>
แม่ขึ้นเทิงแม่กินข้าวแม่
จะน้อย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 เฮ็ดหยังเลยนี่เฮ็ดหยังเลย ฮะ
ขนม
เอาอันนี้บ่นี่ เฮ็ดหยังนี่
ใส่มันตัวนั้น
ใส่เอามะพร้าวเฮ็ดเนาะ เอามะพร้าวเฮ็ดกับไอ้น้ำตาลคั่วใส่กัน นี่นะครับเฮ็ดขนมมกพี่น้องเพิ่นเฮ็ดขนมมกตัวนี้ ทางบ้านเฮาอู้จังได๋มีหยังคือ <coughs> โอ้ย ไปย่างเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยพากันย่างเบิ่งซะก่อนเราสิถึงไปเทิงเฮือนพุ่นล่ะ หน่อย ถ้าเพิ่นมีหยังงั้นเนาะมื้อแลงเนาะ เนี่ยพี่น้องมันก็สิบ้านจีๆกันแน่หน่อยนึงอยู่ประมาณนี้ เนี่ยพี่น้องเฮือนหลังนี้โอ้ยปลูกยาพุ่นเลยพี่น้องนี่เพิ่นปลูกยานี่ ไปๆขึ้นลุกขึ้น พี่น้องโอ้เป็นเบี้ยยาเด้อพี่น้องเด้อ เบี้ยยาสูบเฮานี่แหละพี่น้องมันเป็นเบี้ยเป็นต้นเป็นเบี้ย นี่ล่ะอยู่ประมาณนี้เพิ่นก็ บัดแล้วเพิ่นก็เด็ดเอาไปบ่มบ่มแล้วเพิ่นก็สิซอยๆไว้ตากแห้งก็เป็นยาสูบเนาะพี่น้องเนาะอยู่ประมาณนี้ ก็อยู่ประมาณนี้ไปพี่น้องขึ้นเทิงพุ่นล่ะ นี่ล่ะเฮือนเฮือนงานเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะไปขึ้นพี่น้อง มากินข้าวพุ่นล่ะมื้อนี้กินข้าวตอนเช้า อุ้ย อุ้ย โอ้ขึ้นมาอู้เพียบเลยว่ะ ป่าตัวพี่น้องคนคือหลายแถวบ้าน
สิลงอันสิลงไปถ่ายคลิปเพื่อเลยก็เขาจะรู้จักเขาติดตามพอคอยบ้านคนละลายเขารู้จักและป่าจะอยู่หันเนี่ย
อ๋ออยู่ประมาณนี้ นี่กองบุญพี่น้องทางเบิ่งนะ ว่ากองบุญอยู่ทางเบื้องพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ กองบุญทางเบื้องเป็นเฮือนครัว เพิ่นเชิญขึ้นมากินข้าวอ่ะพี่น้องมากินข้าวซะก่อนตอนเช้า
ปลาบกกันเด้ออยู่คำให้นะมันลงไปบัดไหนบ่จะลงกับลุงนานนะบ่ไปหา
ปลาปลาหยัง
แล้วจูบปลา
จูบปลาโอ้ใส่
ปลาอยู่ห้องพุ่น
ไม่เข้าตา มามามา
เอาเอากิน
มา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 ทุกคน มือไปหมอลำบ่เดี๋ยวนี้เจ้านะมือไปหมอลำของเขาบ่ เป็นหมอลำเลยนะ เพิ่นเป็นหมอลำเลยพี่น้องนี่
ลุงทองได้ไปมั้ย อันอย่างฮะครู
มาพอหมอลำเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นนั่งอยู่นี่ มากินข้าวกันมา จะรอจึงพาพี่พาน้องพุ่นละลองไปทางเซ่นะพี่น้องเราไปเบิ่งอยู่เซ่ พี่น้อง อาหารก็มีต้มมีต้ม มีลาบ มีล้วนพี่น้องเนาะผักโอ้หลายๆอย่างพี่น้อง อยู่งานแจกเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว เด้อ
โอ้เฮ็ดอัน
ตีนเม่ง
เออบ่เฮ็ดอันนั้นใช้กองบุญ
กองบุญ
และเออ
เฮ็ดจังได
เฮ็ดเม่งก็ว่าได้
เฮ็ดเม่งเฮ็ดใส่ตีนเม่งเนาะ
เออตั้งใช้ชื่อๆแล้วบ่ใช้ตีน ตั้งเทิงพุ่นแล้วแนวมัน
เราใส่บักพร้าว
เออ
แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดเนาะ
เสียบเทียนเสียบนั่น
เอาไปใส่ตีนเม่งว่าซั่นเนาะ เออ มันก็สิมีสี่หน่วยตัวเนาะสี่ตีนก็ได้แต่พ่อแต่แม่ก็ได้
กองหนึงสี่หน่วย
ของหนึ่งสี่หน่วย โอ้
บ่ได้แล้ว
โอ้แล้วก็ปักแล้วก็เอาเอ่อเงินเสียบใส่
บ่บ่ได้เสียบ
บ่เสียบหยัง
เทียน
โอ้
เทียนกาบ
เส้นกาบใส่นี่เนาะ
เออ มีลักใช่นี่อี
ประเพณีของเฮาเนาะแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดขึ้นอยู่แล้วเลย
สี่ได้
เฮ็ดได้ไหนประเพณีเพิ่นบ้านเพิ่น
มีไทยมันก็ มีอันนั้นมา คันดอกไม้อันนี้มันก็เอาเฮ็ดมาเป็นยางเขารอมาโหล
โอ้
ประเพณีไทยอะนะ
นี่ๆพี่น้อง
พอถ้าเฮานี่ชานเอา เจ้ายันไม่ได้พอ เออจังหวะมันก็สิพอนั่นแล้ว อันนี้เขาเอิ้นดอกไม้ไว้นี่มาเน็บใส่
ดอกไม้ไว้มาเสียบเส้นนี่เนาะนี่เอามาเน็บเส้นนี่พี่น้อง
มีมีไม้แล้วไว้ใส่
แต่ว่านี่สิเป็นไม้ไผ่นี่พี่น้องเพิ่นสิทำโดยไม้ไผ่บ่แม่นยางเด้อพี่น้องเด้อ
พอแล้วเว้ย
สิประดิษฐ์เอง
เออผลิตเองเฮาโบราณ
โบราณเนาะยังเป็นโบราณอยู่ก็ว่าแม่นถือหีดข้องเก่าข้องเดิม นะพี่น้องเนาะ
ไม้อ่อน
ผู้สารให้เบิ่งเลยนะตาสารเป็นอยู่บ่เลย สารแนวไหนอันนี้น่ะ
อันนี้เขาเจ้าชาญ
โอ้นี่บ่
เป็นนั่นแหละขับผู้เป็นนั่นแหละชาญ
โอ้
ถ้าเฮาผู้บ่เป็นก็บ่ฮู้ชาญ
สารบ่ก็น่าตาสารให้เบิ่งกันน่ะ สารให้เบิ่งก่อนน่ะ วิวิธีสารเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยสาร โอ้ยเป็นสมองไว้ดอก โดนโพด เพิ่นได้สานเอาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้สอดใส่ โอ้ง่ายดีเลยเลย โอ้ง่ายๆเลยเนาะ เออง่ายเลย
ง่าย หาไม่ผู้เป็นน่ะ
ผู้เป็นเนี่ยเนาะตาเนาะผู้บ่เป็นก็ห่วยยากกันแล้ว
ยากว่ายากก็บ่เป็น
เดือนหนึ่ง
ง่ายสำหรับผู้เป็น
มันเป็นแล้วไง
โดยโดยโดยง่ายสำหรับผู้เป็น
เดือนหนึ่งเป็นบ่ เป็นยาก
โอ้วิธีเฮ็ดอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิว่าเป็นแนวนี้เป็นใส่ไม้เขาใส่ไม้ไผ่เนาะพี่น้องเฮ็ดเนาะ เพิ่นสิใส่ไม้ไผ่เฮ็ด อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวแล้วก็เอามาปักใส่ ใส่นี่พี่น้องนี่นี่ ใส่นี่
มีลัก
นี่นี่นี่บ่นี่บ่
เบิ่ง
อยู่ประมาณนี้
ได้มี
พี่น้องเพิ่นสานเป็นแนวนี้ โอ้ ได้แล้วบ่ตามามาเบิ่งบัดนี้ เป็นแนวไหนให้เบิ่งแหน่ งามเลยล่ะ นี่พี่น้องง่ายๆ เคลื่อนดอกไม้ไหวพี่น้องเรามาปักใส่นี่นี่พี่น้องใส่ตีนเม่งนี่ใส่มะพร้าว
บ่ใช่
เออ ปักกันนั่นบ่ใส่มาเบิ่งมาปักบ่
เขาเอิ้นเครื่องกองบุญ
มันจังมันจังจังสิเป็นกองบุญเนาะมันจังครบ
เครื่อง
แม่นแม่นแม่น
งามนะบาททำไมว่าเนี่ย
เป็นได้ไหน
งามครับงาม
เป็นได้ไหนล่ะ
ใหญ่ผมจัก
ไม่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่เนาะทำแบบนี้ยามมันล้มแล้ว
เออเฮ็ดสามอันบ่ ใส่สามอัน
ว้าย ทะเลตัดทะเลตัด
เออตัดรีบ
เป็นเรียบร้อยก็ปักเลยนี่
ทะเลตัด
เออบ่ทันได้ตัดออกนี่
สิตัดนั่นนี่บ่ตัดอีกบ่นี่ตัดตัดมันสั่นอีกเข้าไปอีกหน่อยนึง
เสียบเพิ่งคอนี้
เฮ็ดจังซี่มัน
แล้วก็เอาเพิงเสียบเข้าไป
แม่น
โอ้เพียงขึ้นดอกไม้ไหว เนี่ยพี่น้องเป็นกองบุญพี่น้องกองบุญอยู่ฝั่งลาวอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะขอบใจหลายๆบัดนี้ ไปพี่น้องมันนี่ลงไปทางลุมบุญละเฮา หลังจากว่ารับประทานอาหารกินข้าวแล้ว ลงมาทางบุญทางนั้นทางนี้นะพี่น้องเนาะจะเป็นเช็ดหยังอยู่ทางนี้เด้บัดนี้เด้ ป่ากล้วยก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละกลับมาทางนี้พี่น้องเอ้ยลงมากินข้าวแล้วอิ่มเลยละก็ลงมาทางนี้บัดนี้ มื้อนั้นแล้วแท้ขนมนี่อยากเด้
โอ้ยทานแป้งอยู่มันคงสิเอาอันแป้ง
บ่ เอาแป้งใส่เอาข้าวเหนียวเฮาตัวเฮ็ดนี่นะไปตำบ่บดบ่
ข้าวเหนียวบด บดแล้วมันเป็นก้อนนี่สิเอาแป้งมาใส่อีกนี่ทาแป้ง
โอ้ให้ให้มันเป็นผง
ตำไม่ได้
โอ้อยู่ประมาณนี้เนาะ
กินแล้วบอดแล้วนี่ทั้งบอดไม่ได้
แป้งมาซื้อเอา
มีตำบักหุ่ง โอ้ วาย อ่ะ แม่นซะบ่
สิแม่นเว้าคืออันพ่อใหญ่หน้าย่านแท้เนาะ อันร้าน
ก็สิมีตำบักหุ่งนำ <laughs> นี่แหละอยู่งานแจกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ประมาณนี้ อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิสรุปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อน ว่าฝั่งลาวฝั่งไทย และผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ และผู้ที่อยู่ กทม. คลิปนี้ก็สิสรุปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน สุขใจสุขกาย สุขสบายดี